สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย พี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF494T ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 49 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,189 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราแรงจัดประหยัดกว่าด้วยแทรกเตอร์ยันม่า49 แรงค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดิน่าและด้านหลังเราก็เป็นผานพวนใหม่ให้นะคะ เป็นผานพวน 6 ใบใหม่นะคะสำหรับสินค้าใหม่ของเรา รถแทรกเตอร์ยันม่า49 แรงนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 58 นะคะ สภาพสวยๆ จัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ยางคู่หน้าและยางคู่หลังคันนี้เราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง 4 เส้นค่ะ เรียกว่าสวยแล้วก็คุ้มค่าเกินราคามากๆ กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF494T รถจดทะเบียนปี 58 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผานไถใหม่ หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 378,000 บาทเท่านั้น 378,000 บาทเท่านั้น เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF494T 49 แรงม้าคันนี้นะคะ เครื่องยนต์สวยๆนะคะนี่ค่ะ แน่นๆ แรงๆนะคะกำลังแรงดีไม่มีตกนะคะ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะคะ ตัวนี้นะ รถสภาพสวยๆเลยค่ะ ท่านใดมองหากันอยู่นะคะ จุด mark ต่างๆอยู่ครบนะคะ สีสันงามๆค่ะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงนะคะ คันนี้อยู่ที่ 672 ชั่วโมงค่ะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ 672 ชั่วโมงเท่านั้น ระบบเกียร์ค่ะ ตัวนี้ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายคล่องตัว พวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้นะ บริเวณห้องโดยสารนะคะ นี่ค่ะ เบาะนั่งนุ่มๆหลังคาไม่มีแตกค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆตัวนี้นะ สำหรับรถแทรกเตอร์ยันม่าขนาด 49 แรงม้านะคะ ด้านท้ายก็งามๆนะคะนี่ค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะตัวนี้ปิ่นกรอบเป็นผานพวนใหม่ไว้ให้สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะเป็นตัวพันบุกเป็นตัวตัดหญ้าเป็นตัวโรตารี่ได้นะคะอุปกรณ์หลังปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการใช้งานของคุณลูกค้าได้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะรถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF494T รถจดทะเบียนปี 58 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถใหม่สวยๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 378,000 บาทเท่านั้นนะคะ 378,000 บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรมีบริการส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วยปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเราขอบพระคุณค่ะ